ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่กับศาสนาหมดขึ้นชื่อว่าความดี
ที่
ไม่มีอะไรเหมือน
ท่านจดจารึกออกมาไว้ตามตำรับตำรา
เข้ามารายไหนมันก็ขวางหูขวางตา พูดขึ้นก็ขวางหู แสดงออกทางกิริยามารยาทมันก็ขวางตาเนี่ย แล้วทำไมมันจะต้องไปขวางใจได้ยังไงเมื่อทั้งสองอย่างสามอย่างมันไป โดดเข้าไปถึงใจมันเป็นที่ไหนใจเป็นผู้รับทราบทุกอย่าง การฝึกปฏิบัติตัวเองสติไม่อยู่กับตัวอยู่ที่ไหน ผู้ที่จะฝึกตนเพื่อเป็น ผู้มีความสงบร่มเย็นภายในใจจริงๆต้องมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัวอยู่ตลอดเวลานี่เคยพูดเสมอพูดซะจน เบื่อจะพูดผู้ฟังถ้าจะไม่ได้มาสนใจในธรรม แบบทะเลถลายแล้วก็จะก็เบื่อจะฟังมัน ผู้เทศนี่แม้เทศด้วยความตั้งใจขนาดนั้นยังเบื่อที่จะเทศ เพราะเทศซ้ำๆซากๆผมจะอยากให้พูดกันอยู่ตลอดเวลา นี่ได้ถึงได้ผ่าน ทางศาสนาวันนี้ถึงจะ มาเทียบกันกับเรื่องโลกที่เราผ่านมาเหมือนกัน ตามอายุ วัยของเรากำลังของเราที่จะผ่านเรื่องโลกมา งานบางอย่างก็หนัก แต่สุดท้ายก็ไม่มีงานอะไรหนักยิ่งกว่า งานบังคับใจ นี่สำคัญมาก งานบังคับใจก็คืองานภาวนา อยู่ที่ไหนก็ จิตมันเป็นนักโทษจะไม่ต้องจะไม่ควบคุมมันได้ยังไง ต้องควบคุมต้องรักษาต้องระมัดระวังตลอดเวลาเหมือนนักโทษประหารชีวิตนี่ ต้องมีคนคุมกันไป สี่สิบคนจนมองหานักโทษ ไม่เห็น กลัวมันจะขโมยหนี จิตมันก็เป็นนักโทษอย่างนั้น ถ้าเราตั้งใจจะฝึกจิตให้ดี มันต้องได้ควบคุมจิตอย่างนั้น จิตจึงเป็นเหมือนนักโทษเพราะโทษมันมีอยู่ภายในจิต ไม่ใช่จิตจริงๆเป็นโทษ สิ่งที่เป็นโทษมันอยู่ในจิตจึงทำให้จิตเป็นโทษ ทำให้จิตเหลวไหลทำให้จิตโอนกวายกระเสือกกระสน หาที่เกาะที่ยึดไม่ได้ มักจะไปเกาะไปยึดตั้งแต่สิ่งที่เพิ่มเรื่องสกปรก เพิ่มโทษที่มีอยู่แล้วนั้นให้มากขึ้น นี่จึงเป็นของลำบากถ้าจะคิดเรื่องลำบาก แต่ถ้าความมุ่งมั่นภายในจิตใจมีอยู่แล้ว ความลำบากอะไรๆมันก็ไม่เห็นเป็นอุปสรรคมันไม่ถือว่าเป็นการลำบากมีแต่มีแต่จะเอาท่าเดียว ทำให้มันได้อย่างใจคือความดี อย่างเดียว นี่ได้เคยฝึกมา จึงไม่กล้าสามารถมาพูดให้หมู่คณะฟัง ที่บางทีมันโอ้โหกระพัดกระเพียดท่านอะไรต่ออะไร มันดิ้นรนกระวนกระวายยิ่งกว่า ลิงตัวขนองหรือช้างตกมันด้วยซ้ำ มันยิ่งกว่านั้น ฟาดกันไปฟาดกันมามันหนักเราก็หนัก นั่นแหละที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา จิตผาดโผนขนาดนั้นเราจะเอา มัชฌิมาแบบไหนไปใช้ถ้ามันมัชฌิมาแบบหักกันโหมกันอย่างเต็มที่เอาเป็นเอาตายเข้าว่ากัน กำลังสติกำลังปัญญากำลังศรัทธากำลังความเพียรไม่พอ มันจะ หาประโยชน์ได้อย่างไร ต้องให้มันพอกัน นี่จึงเรียกมัชฌิมาปฏิปทา คือเหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นเหมาะสมกับการปราบกิเลสประเภทนี้ กิเลสตัวมันอยากมันโลดโผนก็ปราบด้วยมัชฌิมาอันโลดโผน ต่อกัน ไม่อย่างนั้นไม่ทันกัน เอากบไปแสไม้ทั้งต้นมันได้เหรอ ไม้ทั้งต้นกว่าจะมาเป็นต้นเสาเราทำยังไง ต้นต้นทำยังไง ก็เลื่อยก็ขวานนี่ฟาดฟันลงไปจน ไม่มีชิ้นดีหัก ล้มลงเสียง ฟ้าสนั่นดินสนั่นหวั่นไหวหนึ่งเหมือนกับมันจะแหลกไปทั้งต้น ก็ต้องทำกัน ใครจะไปประคับประคองให้มันค่อยล้มลงมากลัวมันจะบอบจะช้ำอย่างนั้น พอเลื่อยก็เลื่อยพอตัดก็ตัด พอถากก็ถากพอฟันก็ฟัน สุดกำลังความสามารถ จนกว่าจะเข้าถึงขั้นละเอียด นำเครื่องมือเครื่อง ละเอียดมาใช้เป็นลำดับลำดับลำดับจน เห็นว่าเหมาะสมทุกส่วนแล้ว มันก็ใช้ได้เท่านั้น พวกเราปฏิบัติธรรมะปฏิบัติยังไงต่อกิเลสนั่นปฏิบัติต่อกิเลสปฏิบัติอย่างไรกัน มันถึงไม่ได้เรื่องได้ราว มันพูดให้ฟังจน ปากจะ ฉีกอยู่แล้ว อย่างสมาธิก็ดีมันก็ได้ยินแต่ชื่อจิตหาความสงบไม่ได้ เพราะไม่ฝึกไม่ทรมานให้ถึงเหตุถึงผลของมัน มีวันหนึ่งจนได้ที่มันจะยอมจำนนเราและเห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านอย่างชัดเจนด้วยจิต ภายในจิตใจได้เห็นคุณค่า ของการฝึกทรมานมันอย่างเต็มเหนี่ยวนั้น จนถึงกับความสงบได้อย่างเต็มที่ อย่างประจักษ์ใจเหมือนกัน เวลามันหนักก็ต้องหนักเลย มันจะเบาๆบางๆอยู่ยังไง หมายถึงว่างานหนัก เราได้ทุ่มทุกพอจริงๆงานจิตภาวนาได้ทุ่มเอาที่จนชีวิตจะหาไม่ก็ไปเลย ตายก็ตายไม่เสียดาย ก็เพราะความมุ่งมั่นมันหนัก มันมีน้ำหนักมาก เนี่ยการได้ยินได้ฟังมันเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจ หากมีอุปนิสัย มีความสนใจใคร่ทำอยู่แล้วจะฝืนทำไปได้อย่างไร อย่างที่เราบวชแต่ก่อนเราก็ไม่ได้คิดว่าจะ บวช ไปกี่ปีกี่เดือน บวชเพียงปีสองปีก็จะสึก บวชพอเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่นิยมกันตาม บ้านตามเมืองเท่านั้น เวลาบวชทำหน้าที่ของการบวชให้จริงจังไม่หล่อแหลกเท่านั้นเอง นั่นสิมีเหตุที่จะได้อ่านหนังสือ ทางด้านธรรมะอ่านไปตรงไหนทำให้จิตใจ สะดุดสะดุดไปเรื่อยๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชอบคนชอบคนเรื่อย ว่าตรงไหนถูกทุกแห่งทุกแห่งหาที่ ค้านไม่ได้เรายังไม่ลืม นะ ที่ท่องนะว่าว่าไม่ยินดีในรูปเสียง กลิ่นรสเครื่องสัมผัสไม่คือไม่ให้ยินดียินร้ายในรูปเวลา มันก็อายตนะภายในกระทบอายตนะอายตนะภายนอก ทางหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆธรรมารมณ์ไม่ให้ แสดงความยินดียินร้าย คนนี้เรามันยินดียินร้ายตลอดเวลามันเข้ากันกับธรรมได้ยังไงนั่นมัน เอานั่นมา เทียบเทียงตัวเองนะ นั่นทำท่านว่าอย่างนั้นนี่นี่ที่จิตของเราเป็นอย่างนี้ทำไงนี่ ก็แสดงไม่เข้าร่องรอยของธรรมเลยเนี่ย มันสะดุดใจ อ่านไปอ่านไปก็ยิ่งสะดุดยิ่งไปอ่าน พุทธประวัติ กับสาวกประวัติ เมื่อแล้วยิ่งซึ้งซึ้ง พระพุทธเจ้าทรงประกอบความเพียร แล้วทรงสละราชสมบัติออกบวชอันนี้ก็แหม มันก็แผ่นดินไหวหวั่นไปนั่น ความกระทบกระเทือน ซึ่งไม่เคยมีผู้ใดสามารถทำได้อย่างพระองค์นั่นสิ เหมือนกับฟ้าดินถล่มไป เราไปประกอบความเพียรก็เอออีก ทรงสละเป็นสละตายถึงขั้นสลบสามหน หนักขนาดไหนถึงต้องสลบ คนดีๆนี่ ถึงขั้นสลบ ด้วยความเพียร เห็นได้แต่ก็รู้ขึ้นมาอาจจะรู้ขึ้นมาก็เป็น พระพุทธเจ้าองค์เอกไม่มี ใครก็เหมือนเหมือนอยู่แล้วธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นก็เป็นธรรม เอกอีกไม่มีคู่แข่งอะไรเลยพอจะเป็นสองกับคู่แข่งเนี่ย มันก็ซึ้ง ทำให้เกิดทั้งความ สงสารพระพุทธเจ้า อย่างเต็มใจน้ำตาร่วงอ้าวอัศจรรย์พระพุทธเจ้าอีกเวลาผลแสดงขึ้นจากการ บำเพ็ญเพียรของพระองค์ น้ำตาร่วงลงไปอีกเราก็ดี ถึงน้ำตาร่วงทั้งสองนี้มันก็เป็นพลังของจิต ทำให้มีแก่ใจ ที่จะ สนใจภาวนาและประกอบความภาคเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ แล้วพระสงฆ์สาวกทั้งหลายแต่ละองค์ละองค์ มาจาก สกุลพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกุดุมพีพ่อค้าประชาชน ชาวไร่ชาวนา ทุกขตะเข็ญใจ พระองค์ไม่ทรงถือสูงถือต่ำถือว่าเป็นมนุษย์เต็มตัวเหมือนกันหมด และเป็นผู้ควรที่จะ ได้บรรลุธรรมพระองค์ก็ทรงพร่ำสอน เหมือนกันหมด เพื่อความเป็นคนดีพระองค์ก็ มีพระเมตตา สนับสนุนอบรม บรรดาสาวกทั้งหลายที่ออกมาจากสกุลต่างๆนั้น องค์ไหนก็องค์นั้นเราก็เห็นแล้วในประวัติ การประกอบความภาคเพียรนี้ ไม่ได้สนใจกับวงศกุลญาติมิตรสหายสมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยเพื่อนฝูงมีเท่าไหร่ ไม่สนใจเหมือนกับว่าตัดออกหมด ไม่เอามาเป็นเครื่องกังวล ให้เป็น สิ่งก่อกวนจิตใจเลย มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาตัดจาก ความห่วงใยทั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้มี ในจิต ไหลลงช่องเดียวคือความเพียรเพื่อเพื่อทำอย่างเดียวเท่านั้น ผลก็ปรากฏขึ้นเป็นลำดับ องค์นั้นสำเร็จ บรรลุพระอรหันต์อยู่ในภูเขาลูกนั้นเนี่ย องค์นั้นบรรลุธรรมอยู่ ในป่านั้นในเงื้อมผานี้ในซอก เขาชายป่า ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์แต่เป็นสถานที่วิเวกสงัด เป็นที่ คนทั้งโลกเขาไม่ปรารถนากันทั้งทั้งนั้น บรรดาสถานที่พระสาวกทั้งหลาย ไปอยู่บำเพ็ญเพียรและบรรลุธรรมเหล่านั้น ก็เหมือนกับแมลงวันบ้านไม่ชอบอยู่ในป่านั่น มันชาวบ้านมันก็เป็นเหมือนแมลงวันแมลงวนมันวนอยู่ในบ้านในเรือน ผู้มุ่งต่อต่อธรรมก็โดดเข้าไปในป่าในเขาไปจงบำเพ็ญไปบำเพ็ญเพียรอยู่โน้น แล้วสกุลสูงๆที่ที่มีความละเอียดอ่อนมา ตั้งแต่เริ่มแรก เกี่ยวถ้าจะเทียบทางธาตุขันธ์แล้วจะมีความสมบุกสมบันมีความทุกข์ความลำบากอยู่มาก เพราะไม่เคย ประชาชนชาวไร่ชาวนาเขาเคยสมบุกสมบันกับงานมาแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ทำไมท่านถึงสละได้อย่างนั้น ทำแบบเดียวกันอย่างนั้น เพราะเหตุไรก็เพราะจิตใจเป็นของสำคัญ เมื่อรับการอบรม หรือได้รับ โอวาทที่พระพุทธเจ้าประทานให้แล้วเกิดความเชื่อความหวั่นใสซึ้งถึงจิตถึงใจแล้วเป็นตายก็ไม่ว่า นั่นแหละเหตุที่ความเพียรท่านจะแก่กล้าและสามารถบรรลุธรรมได้ กลายเป็นสรณะของโลกมาจนกระทั่งทุกวันนี้ นี่คือแนวทาง ของผู้ที่จะหลุดพ้นจากทุกข์มีเหล่าดังที่กล่าวมาเหล่านี้ นอกนั้นมองไม่เห็นว่าเป็นแนวทาง เราเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อกำจัดกิเลสอาสวะต่างๆเราจะยึดอะไรเป็นแนวทาง สังฆังสรณังคัจฉามิก็ฝากเป็นฝากตายท่าน ไว้ในจิตด้วยฝากเป็นฝากตายด้วยการปฏิบัติ เดินตามร่องรอยของท่านด้วยพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ธัมมังสรณังคัจฉามิขอให้ด้วยเห็นธรรม ด้วยการปฏิบัติแบบเอาจริงเอาจังไม่ทะเลถลาย ไม่วุ่นวายกับสิ่งใด นี่เป็นทางเดินของผู้จะก้าว พ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับลำดับจนพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือ ประวัติของพระพุทธเจ้าก็ดีประวัติของสาวกทั้งหลายก็ดีเป็นคติเครื่องเตือนใจ ให้ มีพลังใจได้อย่างมากมายอยู่แล้วถ้าเราจะอ่าน ด้วยความสนใจ นี่ก็ได้ นี่แหละเป็นหลักสำคัญ จนถึง ขั้นเด็ดเดี่ยวถึงขั้น สลับเป็นสลับตายได้ เพราะ ประวัติพระพุทธเจ้าหนึ่งประวัติของพระสาวกหนึ่ง ที่ซึ้งเข้าในจิต ได้ ตัดสินใจในตัวเอง ลง ว่าเรียนก็เรียน แต่เรียนได้ถึงตามที่เราต้องการแล้วจะออกปฏิบัติ เพื่อเพื่อทำและบรรลุธรรมดังที่ท่านทั้งหลาย บรรดาพระพุทธเจ้าและสาวก พระพุทธเจ้าและบรรดาสาวกทั้งหลายบรรลุนั้นให้ได้ เมื่อมรรคผลนิพพานยังมีอยู่ จะให้ได้มรรคผลนิพพานโดยถ่ายเดียวเท่านั้น ตายก็ตาย ทีนี้เมื่อความมุ่งมั่นมันมีมากก็เป็นเหตุให้เกิดสงสัยว่าผลนิพพานว่ามีหรือไม่มียังมีอยู่หรือไม่มันมีได้เรื่องมารมีภายในจิตใจ ท่านผู้หนึ่งผู้ใด มาชี้แจงเหตุผลต้นปลายอันเป็นหลักความจริงเกี่ยวกับมรรคผลนิพพานให้เราฟังอย่างซึ้งถึงใจแล้วเราจะมอบตายลงเลย กับครูบาอาจารย์องค์นั้นและข้อปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัย ความเพียรขนาดไหนแค่ตายเท่านั้นจะมอบลงถึงตายทีเดียว ขอเดชะวาสนาบารมีอะไรก็ไม่รู้แหละนี่เลย พบเห็นท่านอาจารย์มั่น อธิบายธรรมะให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยมีแง่ใดหาที่ค้านไม่ได้ มองดูปฏิปทาเครื่องดำเนินก็หาที่ค้านไม่ได้ไม่ว่าหลักธรรมหลักวินัย ไม่ว่าการ พูดทีเล่นทีจริงการแสดงโอวาทคำสั่งสอนหนักเบาลึกตื้นอย่างละเอียดประการใดหาที่ค้านไม่ได้ ซึ้งซึ้งลงถึงจิต เรื่องมรรคผลนิพพานก็เหมือนดัง เราก็แน่ใจว่าท่านทราบอยู่แล้วว่าเรามีข้อข้องใจ ในเรื่องมรรคผลนิพพาน ท่านท่านที่กำลังหาแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อบอกว่า เรื่องมรรคผลนิพพานอยู่นั่นแหละ ท่านก็ใส่เปี้ยงลงมาเลยเหมือนกับว่านี่น่ะนี่น่ะเห็นหรือไม่เห็น มรรคผลนิพพานจะไปหาที่ไหน หาดินเป็นดินหาน้ำเป็นน้ำหาลมเป็นลมหาไฟเป็นไฟหาอากาศเป็นอากาศ หาอะไรก็เป็นอันนั้นไปไม่ใช่มรรคผลนิพพานการหาผลนิพพานต้องหาที่ตัวนี่ พระพุทธเจ้า ทรงประทานพระโอวาทไว้ มากน้อยสอนเข้ามาเพื่อที่ตรงนี้ทั้งนั้น สอนเข้ามาสู่มรรคผลนิพพานที่มีอยู่ภายในจิตใจ ปฏิบัติที่ตรงนี้แต่จิตใจที่เป็นมรรคผลนิพพานไม่ได้ก็ก็กิเลส รุมล้อมอยู่หมด อย่างมิดมิดชิดปิดตัวจน หา โอกาสที่เวลาเวลาฉายแสงความจริงแห่งธรรมออกมาได้ได้เพราะฉะนั้นจงขุดค้นลงที่ตรงนี้ ทุกข์กับสมุทัยเป็นเครื่องปิดบังลี้ลับที่สุด ไม่ให้สามารถมองเห็นจิตใจอันแท้จริงได้เลย มรรคคือข้อปฏิบัติมีศีลสมาธิปัญญาเป็นสำคัญเป็นเครื่องบุกเบิก บุกเบิกรื้อถอนสิ่งปกคลุมหุ้มห่อ ทั้งหลายคือทุกข์กับสมุทัยนี้ออกเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งเปิดตัวอย่างเต็มที่ทุกข์ดับไปอย่างสนิทปรากฏเป็นนิโรธอย่างเต็มภูมิขึ้นมา ที่ใจนี้นะ เหมือนกับท่านบอกว่านี่น่ะนี่น่ะ จิตใจมันก็ซึ้งถึงใจเลยทีนี้ เมื่อมันถึงใจแล้วความเพียรมันก็ถึงทุกอย่าง เอาละที่นี่เรื่องมรรคผลนิพพาน เราหมดแล้วเรื่องข้อข้องใจในมรรคผลนิพพานทีนี้เราจะจริงหรือไม่เท่านั้นเองในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานดังที่ มุ่งหวังอยู่แล้วนั้น ทางนี้มันก็รับกันทันทีจริงต้องจริงๆจนตาย ไม่มีวันถอยนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตายก็ตายไม่ตายให้รู้ นั่นแหละการปฏิบัติมันถึงได้เด็ดเดี่ยว มันถึงได้อาถรรพ์ไม่เสียดายชีวิตทุกข์ก็ทุกข์ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์ก็เป็นทุกขสัจ เป็นสัจธรรม อะไรมันจะเกิดขึ้นมามากน้อยไม่สำคัญยิ่งกว่าเรื่องกิเลส มัน ย่ำยีหัวใจให้เกิดความทุกข์ร้อนภายในจิตใจนี้ทุกข์มากจะเอาตรงนี้ให้เต็มที่ ก็ขุดค้น ตรงนั้นไม่หยุดไม่ถอย